พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณ108ข้อที่29 เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญไร้ความผิด แต่กลับไม่รู้ตัวว่ากำลังสร้างบาปหรือความเสียหายอันใหญ่หลวง นี่คือภาพสะท้อนของการบำเพ็ญที่ขาดการตระหนักรู้ในการกระทำของตนเอง และความประมาทในการสร้างกรรม จงตระหนักว่าการบำเพ็ญธรรมที่แท้จริงนั้น ไม่ได้ทำให้เราปราศจากความผิดพลาด แต่ทำให้เรามีสติปัญญาที่จะตระหนักรู้ถึงความผิดพลาดของตนเอง การที่เจ้าคิดว่าตนไร้ซึ่งความผิดพลาดนั้น แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังติดอยู่กับความหลงผิดและความยึดมั่นในตัวตน อย่าหลงคิดว่าการบำเพ็ญธรรมจะทำให้เราเหนือความผิดพลาด แท้จริงแล้ว การปฏิบัติที่แท้คือการพัฒนาสติและปัญญา ให้เห็นความผิดพลาดของตนเองได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วยิ่งขึ้น การบำเพ็ญที่แท้ต้องฝึกให้จิตใจมีความถ่อมตน มีสติรู้เท่าทันความคิดและการกระทำของตนเอง จงฝึกสำรวจตนเองอยู่เสมอ พิจารณาการกระทำและผลของมันด้วยใจที่เป็นกลาง เสมือนผู้พิพากษาที่ตัดสินคดีอย่างยุติธรรม ไม่ลำเอียงเข้าข้างตนเอง เจ้าจะพบว่าเมื่อเรามีสติปัญญา เราจะสามารถเห็นและแก้ไขความผิดพลาดได้ก่อน ที่มันจะกลายเป็นบาปกรรมอันใหญ่หลวง ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีความระมัดระวังและความรับผิดชอบสูง สามารถมองเห็นผลกระทบของการกระทำของตนอย่างรอบด้าน และพร้อมที่จะแก้ไขเมื่อพบว่าตนเองกำลังสร้างความเสียหาย ดังกระจกเงาที่สะท้อนทุกสิ่งตามความเป็นจริง โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชังฉันใด จิตใจของผู้บำเพ็ญที่แท้จริง ก็พึงสะท้อนความจริงทั้งดีและร้ายของตนเอง อย่างตรงไปตรงมาฉันนั้น ความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งที่ต้องปฏิเสธหรือซ่อนเร้น แต่เป็นครูที่ดีที่สุดในการสอนเราถึงความไม่สมบูรณ์ และโอกาสในการพัฒนา เปรียบดังเกษตรกรที่ต้องรู้จักวัชพืช เพื่อกำจัดมันและปลูกพืชที่มีคุณค่า การรู้จักความผิดพลาดของตนเองคือก้าวแรก ในการเพาะปลูกคุณธรรมในสวนแห่งจิตใจ จงอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความผิดพลาดของตน เพราะในการยอมรับและแก้ไขนั่นเอง ที่เราจะค้นพบเส้นทางสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง การมองเห็นข้อบกพร่องของตนเองอย่างชัดเจนนั้น ไม่ใช่เพื่อการตำหนิหรือลงโทษตนเอง แต่เป็นการเปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาที่ยั่งยืน เมื่อเราสามารถมองตนเองด้วยความเมตตาและความเข้าใจ เราก็จะสามารถมองผู้อื่นด้วยสายตาเดียวกัน นำไปสู่การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติและเกื้อกูล ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ